สวัสดีจ้า ได้ยินเสียงสาวเลยบ่จ้าสาวเลยมาเก็บบักพริก ปลูกบักพริกไว้ตั้งแต่มาเฮ็ด StreamYard นี่สาวเลยบ่มีเวลาเบิ่งฮอดบักพริกจนว่ามันแดงเบิด อันนี้ถ้าบ่เก็บมันสิอันนั้นเด้นี่จ้า เสียงรถดังแรงแหน่เด้อขอโทษขออภัย พริกปลูกไว้ น่ะฝนมาอีกแล้ว มาเก็บบักพริกซอยสาวเลยนะจ้า ต้องเก็บบ่ซั้นมันอันนี้มันสิฝ่อจ้ะเพราะว่าอากาศหนาวเข้ามาแล้ว ลมพัดตึง โอ๊ยร่วง บักพริกจ้ะ ฝนตกมันสงสัยสิได้ตัดไปเก็บอยู่ในบ้านน่ะจ้ะเพราะว่าฝนตก เดี๋ยวก็เปียก สวยนะเนี่ย คนปลูกพริกบ่กินเผ็ดเด้อจ้ะ พี่น้อง สาวเลยไปเอา กรรไกรมาตัดดีกว่าแล้วไปเก็บในบ้านนะจ๊ะไปเก็บกันต่อเนาะ สวัสดีจ้า สาวเลยมีงานจ้ะมื้อนี้มีงาน <laughs> เดี๋ยวสาวเลยเก็บบักพริกกันจ้ะตัดเข้ามาในบ้านแล้วก็สิมาเก็บ ออกไปเก็บข้างนอกบางทีน่ะมันเก็บบ่ได้บักพริก ฝนตกสาวเลยก็เลยเก็บตัดมาเลยตัดมาไว้ในบ้าน แล้วก็ มาเด็ดเอาแต่หน่วยมันเพราะว่า เข้าหน้าหนาวแล้วจ้า ก็ต้องเก็บบักพริก เข้ามาไว้ในบ้าน เด็ดบักพริกเสร็จสาวเลยก็จะสิไปขึ้นไลฟ์เด้อจ้าขึ้น stream ต้องใส่ถุงมือเด้อจ้าบ่ซั้นแสบ บักพริกปลูกเองเด้นี่จ้า คนบ่กินเผ็ดแต่ว่าปลูกบักพริกเด้อจ้า <laughs> มาเก็บบักพริกซอยแหน่เด้อจ้าพี่น้อง สาวเลยบ่มีคลิปลง ฝนตก สาวเลยออกไปข้างนอกบ่ได้ ก็จะไปถ่ายรูปบรรยากาศงามๆให้เบิ่งก็บ่ได้ไป สาวเลยขอตัวไปเก็บอันบักพริกให้มันแล้วก่อนเด้อจ้า บ่ซั้นมันบ่แล้ว ถ้าสิมานั่งอัดคลิปมันก็จะยาว ขอตัวไปเก็บบักพริกกันจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งตอนเฮาเก็บเสร็จแล้ว เด็ดบักพริกเสร็จแล้ว แล้วว่าสิได้หลายส่ำใดเนาะจ้า มื้อนี้ตัดมาแค่สามสี่ต้นจ้ะ ยังเหลืออยู่ข้างนอกอีกประมาณสี่ห้าต้นจ้ะ บ่ทันได้ตัด มื้อนี้เอาแค่นี้ก่อนจ้ะ สาวเลยขอตัวเก็บบักพริกก่อนจ้า เดี๋ยวจะมาให้เบิ่งว่าได้หลายปานใดเด้อจ้า เด็ดบักพริกเสร็จแล้วจ้า บักพริกปลูกเองเด้นี่ งามบ่ มันบ่ทันได้เขียวเบิดจ้ะ เพราะว่ามันเป็นช้านะจ้า อากาศเย็นมันมาก่อน อากาศหนาวมาก่อนก็เลยต้องได้เก็บเลยจ้า เพราะว่าถ้าบ่เก็บมันจะฝ่อเนาะ ฝ่อแล้วก็มันก็เน่าถิ่มคือเก่า ก็ได้เก็บมา อันนี้ที่เก็บมามื้อนี้นะจ๊ะ อยู่ข้างนอกก็ยังเหลืออยู่ อันแดงๆอยู่ข้างล่างก็มีเด้อจ้า ส่วนมากมันสิเป็นหมากเขียวละมากกว่า สาวเลยบ่ค่อยกินพริกดอกจ้า นี่ก็พริกแค่เนี้ยได้กินเป็นปี เพราะว่าคนบ่กินเผ็ดเนาะจ้ะ งามบ่จ้ะพี่น้อง งามๆ นี่นะ เอ้า เหี่ย คลิปนี้สาวเลยฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาพ้อกันอยู่ที่สตรีมยาร์ดเด้อจ้า เจอกันจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย